เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับ เมื่อตอนที่พายกลอบที่ผ่านมานะครับ กล้องชนกับกิ่งไม้นะครับ แล้วกล้องมันล้ม แล้วผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ว่ามันกล้องโทรศัพท์มันหยุดถ่ายวิดีโอแล้ว ผมก็ยกลอบมาเรื่อยๆ ยกมาจะ20 ลูกแล้วนะครับ เพิ่งเห็น เสียดายครับไม่ได้ถ่ายตอนที่ได้ปูใหญ่นะครับ มาดูกันต่อครับ ลูกนี้ลอบขาดนะครับ ปูออกแล้ว ลอบขาดหลายลูกแล้วนะครับ ตรงที่ได้ปูกล้องก็ไม่ได้ถ่าย บางวันผมต้องซ่อมลอบเกือบ20 ลูกนะครับ วันไหนที่แหกมากๆก็ทะลุไปจนถึง30 ลูกเลยครับ ที่นี้ผมไม่เคยวางนะ ได้ตัวสวยเลยนะครับ2 ขีดกว่าๆนะครับน้ำหนักไหม ลอบขาดอีกแล้วครับ ได้ตัวใหญ่นะครับ น้ำหนักประมาณ 4-5 ขีดนะครับตัวนี้ เรียบร้อย ได้ตัวใหญ่อีก1ตัวครับ ตัวนี้ประมาณ4 ขีดได้นะครับ เรียบร้อยนะครับลูกนี้โดนลิงขโมยแล้วครับ ได้ตัวใหญ่ด้วยนะครับ เสียดายมากเลยครับครึ่งโลได้นะครับ ลิงขโมยยกลอบแล้วมันพา ลอบไปโยนทิ้งใต้ต้นกงกลางนะครับ เอาขึ้นไม่ได้อยู่ครับไม่รู้มันพา เชือกไปคล้องยังไง ลอบขาดปูออกครับ โดนลิงกินปูแล้วนะครับ เหลือแต่เศษกระดองไว้ หนึ่งตัวครับ เสียดายมากนะครับลิงยอกกินปูหลายลูกแล้ว ได้1ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ยกจุดที่1เสร็จแล้วนะครับ จุดนี้ได้ปูนะครับ เสียดายมากนะครับ รอบแหก็เยอะ ลิงก็ยกหลายลูกนะครับ บางนี้รอบหาย 3-4 ลูกนะครับ พรุ่งนี้ต้องมาหารอบอีกนะครับ โอเคครับ ไปดูจุดที่2กันต่อ จุดที่2นะครับ ผมวางไว้แค่10ลูกครับ ลูกนี้ผ่านเลยนะครับ ได้2ตัวนะครับ ได้ปูเมียกับตัวใหญ่ครับ ได้ปูเมีย1ตัวครับ ลูกนี้ได้1ตัวนะครับ ตัวใหญ่ ได้ตัวใหญ่อีกแล้วครับ ตอนนี้ก็ยกจุดที่2เสร็จแล้วนะครับ ไปดูจุดที่3ต่อครับ จุดที่3ผมวางไว้10กว่าลูกนะครับ ลูกนี้รอบขาดนะครับ ปูออกแล้ว เสียดายมากนะครับ ปูดีนะครับ จุดนี้ ได้ปูเล็กนะครับ1ตัว 1ตัวครับ ลูกนี้รอบขาดปูออกครับ ได้1ตัวนะครับ ปูมี มาดูลูกนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ที่ได้ประจำมีเรื่อง ผ่านเลยลูกนี้ ได้ตัวใหญ่นะครับ มีตัวด้วยครับ ได้1ตัวนะครับ ตัวเล็ก ได้2ตัวนะครับ ได้ตัวใหญ่ตัว นี่คือลูกสุดท้ายนะครับ ของจุดที่3ได้2ตัวนะครับ ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง จุดที่3ก็ยกเสร็จแล้วนะครับ ไปดูจุดที่4ต่อครับ จุดที่4วางไว้แค่10ลูกนะครับ ได้ตัวเล็กหนึ่งตัวครับปูเมีย ตอนนี้ยกจุดที่4เสร็จแล้วนะครับ จุดนี้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ น่าจะเพิ่งซ้ำเพื่อนนะครับ ไปดูจุดที่5ต่อนะครับ จุดสุดท้าย จุดที่5ผมวางไว้แค่8ลูกนะครับ จุดนี้ก็น่าจะเพิ่งซ้ำนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้กันนะครับ กับจุดที่4ลูกนี้ได้ปูนะครับ แต่รอบขาดนะครับ ปูออกแล้ว ได้1ตัวนะครับ ตอนนี้เหลือลูกสุดท้ายของวันนี้นะครับ ลูกสุดท้ายได้ตัวใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจยกลอบของวันนี้แล้วนะครับ EP ที่38นะครับ วันนี้ก็ได้ไม่กี่ตัวนะครับ แต่ได้ตัวใหญ่เยอะนะครับ ตัวเฉพาะตัวใหญ่ของวันนี้น่าจะได้ประมาณ 4-5 กิโลนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนที่ผมมัดปูเสร็จนะครับ
นี่นะครับผลงานของวันนี้ได้30กว่าตัวนะครับ นี่ครับตัวใหญ่เน้นๆเลยนะครับ น้ำหนักน่าจะประมาณ 5-6 กิโลนะครับ เฉพาะตัวใหญ่ นี่คือปู2ขีดนะครับ นี่คือปูไข่นะครับ ได้แค่โลเดียวนะครับ ปูไข่ นี่คือปูเล็กนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักรวมกันนะครับ จะได้กี่กิโล ได้เยอะกว่าเมื่อวานนะครับ ปูไข่อยู่ข้างนอกนะครับ1กิโล รวมกันเป็น9กิโลกว่านะครับ